Far away from my fear.
อืมอืม
Somewhere else I'll see you.
<laughs>
Our days be like a blossom, blooming all around you. So tears all around me is your light.
โอ้โอ้
With you,
อืม
everything so shines. How
ดี จังเลย
come we leave all behind? 'Cause your love is falling on my heart, and I'm falling for you, falling with broken wings again. Hush now, my angel, I will always be with you. In your pretty smile, in a glow of tears, out across the frosty night, I'll be there with
ฉันมีของขวัญให้
ฉันได้เยอะพอแล้วล่ะ
you.
ตอนนี้ทุกอย่างยิ่งกว่า perfect ซะอีก
Maybe you always breathing me, ever in my heart.
แต่ไม่ แน่นะ
All the little pieces of you, look how they shine above.
โอ้ นี่เหรอ
เป็นผู้ใหญ่แล้วจำไว้ว่า
Come away with me tonight.
สองฝ่ายควรมีสำเนาเสมอ
เพราะเงี้ยฉันถึงได้ทำสำเนาเอาไว้ยังไงเล่า
We'll away there.
ฮ่าถ้าไม่ถูกจับได้เฉยๆนะ แล้วต้นฉบับคือแผ่นไหนเหรอ แผ่นนั้นใช่ไหม
อืม
งั้นฉันขอแผ่นนั้น
อืมไม่ให้หรอก
แต่ฉันอยากได้แผ่นนั้นนี่
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ <laughs>
ในวันที่หิมะแรกของทุกปีตก Goblin ตกลงว่าจะให้ฉันเรียกเขามา ถ้างั้นฉันก็จะรอคุณนะ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ